สวัสดีครับ นี่คือการส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ในวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ ซึ่งวิชาที่ผมและเพื่อนนะครับ เลือกหัวข้อขึ้นมานะครับ นั่นก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่าระบบสุริยะนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยระบบสุริยะที่ผมนำมาเสนอนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องระบบสุริยะเอ่อแถวดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะมีดวงอาทิตย์นะครับ มีดาวพุธ มีดาวศุกร์ มีดาวโลกนะครับ แล้วก็มีดาวมากมายนะครับ อย่างเช่น ดาวพฤหัส ดาวเนปจูน ดาว ดาว ดาวเนี่ยดาวเสาร์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลในนั้น แล้วก็พร้อมกับตัวการ์ตูนอีกนิดหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับเป็นเกี่ยวกับข้อมูลชีตงานที่ผมส่งนะครับ แล้วก็ตัวชีตงานจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ